บทวิเคราะห์ราคาทองคำจาก วาย แอล จี นะคะ สรุปความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เร่งตัวขึ้นในหลายประเทศ กระตุ้นแรงซื้อทรัพย์สินปลอดภัย นอกจากนี้ อิสราเอลเปิดเผยรายงานการวิจัยของมหาวิทยาลัยเทลอาวีฟของอิสราเอลพบว่า โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โควิด สิบเก้า ชนิดกลายพันธุ์ที่พบในสหราชอาณาจักรและประเทศอื่นๆ มีอัตราการติดเชื้อสูงกว่าชนิดตั้งต้นสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยคณะนักวิจัยได้เปรียบเทียบค่า อาร์ ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ชนิดตั้งต้นกับเชื้อไวรัสชนิดกลายพันธุ์สายพันธุ์ บี หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด บี หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด พบว่าเชื้อไวรัสชนิดกลายพันธุ์มีอัตราการติดเชื้อสูงกว่าเกือบ หนึ่งจุดห้า เท่า หมายความว่ายอดผู้ป่วยจะเพิ่มขึ้นในอัตราชี้กำลัง และพุ่งสูงแบบทวีคูณเป็นระยะ ส่งผลให้มีแรงซื้อทองคำเมื่อราคาอ่อนตัวลง ด้านมุมมองต่อราคาทองคำประเมินว่า ราคาพยายามขึ้นไปทดสอบแนวต้านในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ระดับสูงสุดของสัปดาห์นี้ แต่ยังไม่สามารถผ่านไปได้จึงแนะนำรอการอ่อนตัวของราคาลงมาตั้งฐานเหนือบริเวณแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ แล้วจึงเข้าซื้อเก็งกำไรอีกครั้ง